ครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะเคยพบปัญหาก็คือ เรานำเพลงนะครับไฟล์ MP3 ใส่ Flash Drive USB ของเราแล้วไปเปิดตามเครื่องเสียงในรถยนต์หรือว่าเครื่องเสียงต่างๆ แล้วมันไม่เล่นนะครับ ปัญหานี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันมีวิธีแก้นะครับเบื้องต้นนะครับผมจะใช้โปรแกรม MiniTool Partition นะครับ เพื่อนๆสามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ขั้นต่อมานะครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าเกิดใน Flash Drive ของเรานะครับ มีเพลงอยู่แล้วนะครับ ให้เราสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ อาจจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ในเดสก์ท็อปหรือว่า Copy สำรองข้อมูลไว้ที่อื่นๆนะครับ ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับขั้นต่อไปนะครับ ให้เรานะครับเปิดโปรแกรม MiniTool Partition ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ที่ Flash Drive นะครับไม่สามารถจะเล่นกับเครื่องเล่นของเราได้นะครับ เป็นเพราะว่าเครื่องเล่นของเรานะครับ มันรองรับ Flash Drive ส่วนใหญ่นะครับจะสูงสุดเพียงแค่4 GB นะครับ หรือถ้าเกิดรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะรองรับสูงสุดได้ถึง8 GB หรือ 16 GB เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับจะเป็น4 GB มากกว่าที่สามารถรองรับสูงสุดนะครับ ถามว่าแล้วทำไมมันถึงเล่นไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่า Flash Drive ของเรานะครับ มีความจุเกินกว่าที่มันจะรองรับได้นั่นเองครับ หมายถึงว่า Flash Drive ของเรานะครับ อาจจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ หรือว่ามีความจุที่มันสูงมากกว่าที่มันจะรองรับได้นะครับ เมื่อเราใส่เพลงไปแล้วนะครับ มันถึงไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ หรือบางท่านนะครับ เคยหาวิธีใน YouTube นะครับ ให้ format Flash Drive เป็นรูปแบบของ FAT32 หรือว่า FAT32 นะครับอาจจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ แต่ว่าบางทีบางเครื่องก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ วันนี้ผมก็เลยนำวิธีนี้มาฝากนะครับ ก็คือการทำให้ Flash Drive ของเรานะครับ มีความจุเท่ากับ4 GB นะครับ จะทำให้เครื่องเล่นของเรานั้นสามารถมองเห็น Flash Drive ได้นะครับเดี๋ยวเราคลิกนะครับ คลิกไดรฟ์ที่เป็น Flash Drive ของเรานะครับ คลิกขวาเลยครับ คลิกขวาจากนั้นนะครับให้ delete นะครับ delete ก็คือการลบนั่นเองนะครับ delete โอเค delete ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับ Flash Drive ของเรามันจะขึ้นนะครับ เป็นข้อมูลว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ คลิกขวาแล้วกด create นะครับ create จะเป็นการสร้างไดรฟ์ใหม่ให้กับ Flash Drive นะครับ ความจุของเรานะครับ ตอนนี้มีอยู่ 14.60 นะครับ ให้เราสร้างใหม่เป็น 4 GB นะครับ 4 GB สังเกตตรงนี้ก็ได้ครับ 4 GB เลือก File System ครับ ให้เป็น FAT32 นะครับ FAT32 ก็คือจะเป็นพื้นฐานของเครื่องเล่นทั่วไปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็น NTFS หรือว่าอื่นๆนะครับ มันจะมองเห็นเพียงแค่คอมพิวเตอร์นะครับ พื้นฐานเครื่องเล่นก็คือ FAT32 นะครับ เลือกตรงนี้เป็น 4 GB ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเป็นตัวเลขบางคนนะครับ อาจจะมองเห็นไม่เหมือนกันนะครับ เป็นเพราะว่าความจุ Flash Drive ของเรามันต่างกันนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ คลิกโอเคได้เลยนะครับ คลิกโอเคมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นไดรฟ์ G วงเล็บ FAT32 4 GB ตรงนี้ไม่ได้ใช้งานนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็กด Apply ได้เลยครับ กด Apply กด Yes นะครับ มันจะสร้างไดรฟ์ใหม่ให้เรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จากนั้นเรามาดูใน My Com ครับ มาดูใน Flash Drive ของเราครับ ตอนนี้เห็นเป็น 4 GB แล้วนะครับ ให้เราเอาเพลงไปใส่เลยนะครับ แล้วลองไปเล่นดูนะครับ Copy ไป วางนะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆลองเอา Flash Drive นะครับ ไปเล่นในเครื่องเล่นดูนะครับ ผลเป็นไงก็ลองมาบอกกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้ทำคลิปอะไรดีๆ ก็สามารถให้คำแนะนำหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมทดลองเองนะครับ แล้วมันก็ใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดลองเอาไปทำแล้วไม่ได้หรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแก้ปัญหาให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ